ลูกเลยครับ
สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลนะคะวันนี้แม่เพรียวจะมารีวิวบ้านนี้แม่น้องนิวเยียนะคะ
พอเครื่องมาทั่วอาทิตย์หมดแหละ
มาติดตามชมเลยค่ะ
ม่วงมันกระดกเลยบนกระดก
นี่นะคะ บ้านแม่น้องนิวเยียนะคะ บ้านพี่น้องกันนี่ละ ชมเลยนะคะ สวยมากค่ะ บ้านเพิ่นอลังการงานสร้างจริงๆค่ะ พอเพิ่มมาลองเพิ่มมานั่ง นี่นะคะ
เออได้แล้ว
นี่นะคะ ชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ มาชมกันเลยค่ะ บ้านนี้แม่นิวเยียค่ะ นะคะ บ้านน้องนิวเยียนะคะ เป็นบ้านพี่น้องกันนี่แหละค่ะ บ้านอลังการงานสร้างเลยค่ะ สวยมากค่ะ มาดูใกล้ๆเลยนะคะ มาค่ะ
ได้งามไปเยอะเลยค่ะดอกไม้ก็งามด้วยค่ะ
นี่ค่ะ เบิ่งเฮ
ดอกไม้ก็งามด้วยค่ะ
จ้านี่เบิ่งเพิ่นมักปลูกค่ะ
ดอกไม้ก็งามด้วยค่ะเด้อนี่
ดอกหมากดอกไม้เพิ่นปลูกมาเลยเบิ่งนี่
ดอกไม้ก็งามด้วยค่ะเด้อ
จ้าคนก็สวยค่ะและรวยด้วยค่ะ
จ้าดอกไม้ก็งามด้วยค่ะนี่
<laughs> นี่นะคะ ไปรีวิวเว ข้างๆบ้านให้ดูหน่อยค่ะ นี่นะคะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ด งามค่ะเพิ่นเป็นคนสะอาดสะอ้านนะคะ
ข้านี่ก็งามนะคะเด้อดอกไม้ของแม่เป็นจังซี่
เออ สวยๆค่ะ
ดูนี่
งามงามงาม สุดยอดเลย นี่นะคะโอ้เขาเอิ้น
แดงช้ำได้เลย
อีดอกจำปาอย่างนี้ฮะ
แต่ว่าพันรมน้องเลยขอเข้ามาอันนี้ค่ะ
แดงเลือดนกหอมเนาะ หวยหอมหอมหอม
อันนี้ขอเข้ามา
หอมมากค่ะ นี่นะคะ
อันนี้แหละ
อะไรฮะ
เงินไหลมา
เออ จำไม่ได้แล้ว
เงินไหลมา
นี่ค่ะเพิ่นมักปลูกมักสร้างค่ะ เจ๊จิมเรานะคะ แม่น้องนิวเยียนะคะ อ๋อ นี่เพิ่นเจาะน้ำใหม่เมื่อวานเมื่อซืนว้าหลังคาเพิ่นก็ขนาดเลยเนาะ
ค่ะ อันนี้เฮ็ดเองเด้อค่ะเด้อค่ะเฮ็ดมื้อเช้าเลยค่ะราคานี่โมเดิร์น
<laughs>
ค่ะเฮ็ดเองมื้อเช้านี่ค่ะขุดหลุมเองจ้าแล้วก็ตอกเองค่ะ
โมเดิร์น
โมเดิร์นคือกันค่ะอันนี้ก็ได้เจาะใหม่ๆเลยค่ะสดๆ
<laughs> มันสร้างอยู่ไสสร้างกับโคกลางบ่
โคกกลางจ้าแล้วก็ได้น้ำจืดจ้าได้น้ำจืด่
แน โมเดิร์นค่ะเบิ้ลโมเดิร์นเพิ่นนี่ค่ะ
จ้า
นี่นะคะ ข้างๆบ้านนะคะบ้านน้องแม่นิวเยีย นี่นะคะจ้าตัวนี้ นี่นะคะ ข้างในบ้านเพิ่นค่ะ
คนมาสำรวจบ้าน
ค่ะมาชมบ้าน โอ้ยอลังการงานสร้างจริงค่ะผู้ชม
คนมาสำรวจแล้วตู้ไว้มันที่นู้น
ดงเอ ดงนิวเยียร์ไหนเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ดงอันเนี้ยโทรกรวมกับเมียนให้ไหนเด้ออลังการงานสร้างสวยค่ะบ้านเพิ่น สะอาดสะอ้านค่ะโอ้ย
เวลาก็มึงฟ้องมึงก็ตกใจ
<laughs> นี่ค่ะ
ถ่ายห้องที่ไม่มีเกลือถ่ายห้องมีเกลือ
มารีวิวบ้านเพิ่นค่ะสวยค่ะ บ้านน้องแม่นิวเยียร้านขนมเค้กหน้าตลาดกุสมาน
อันนี้ห้องพี่คุณอันนี้ค่ะ ห้องลูกสาวห้องนี้
นะคะ สร้างเมื่อไหร่ดิแม่นิวเยียเติบหรือยัง
เติมหนึ่งค่ะจำไม่ได้
<laughs> นานแล้วเนาะ
ห้องลูกสาวนี่ค่ะ
นานแล้วเนาะ
ห้องลูกสาวคนที่สอง
สวยมากสีเขียวแม่เพียวก็มักสีเขียวแบบนี้
จ้าห้องลูกสาวจ้าสีเขียว
สวยสวยสวยสว่างเลย สวยมากเลยค่ะเบิ่งกระเบื้องเพิ่น ลายสวยสวย
ลายแต่ละห้องคือกันไหม
นี่นะคะ
ห้องอีกห้องหนึ่ง
อันนี้ไว้ให้สำหรับแขก
แขกมาพักห้องนี้ห้องสีชมพู
สมัยก่อนแม่น้องเพียวก็มานอนตรงนี้แหละค่ะมานอนพักใจ สมัยนั้นนะ มานอนให้อยู่นี่แหละค่ะ นะคะ ลูกกงฉลุนะคะของเพื่อนนะสวยสวยสวย เติบอยู่ได้เนาะไอ้แม่น้องนิวเยียนี่ เติบอยู่นะ นะคะมารีวิวนะคะถ้าใครสนใจทรงนี้ก็มาดูบ้านแม่นิวเยียได้นะคะนี่ ฉลุเลยเป็นใส่ฉลุ ลูกกงเพื่อนนะคะ ใส่ฉลุนะคะสวยค่ะสวยสวย เบื้องกระเบื้องเพื่อน
ลายดอกชอบดอก
แมทขนาดหล่นอยู่
ละกล่องเนาะจะเปื้อนจะมาเพิ่มเนาะ
สวยนะคะเบื้องโอ้ยอลังการอลังการงานสร้างค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ถ้าบุกสัก
ไม่ลนเยไม่ลนเย
กระเบื้องแมทอีกเนาะส้มอะไรที่นี่
อันเกียร์จีเด้อ
เนาะ
นี่นะคะ งามงามบ้านน้องนิวเยีย
สียาบุญวัดจะสียาเสียนเจ็บเนาะ
ในเด้อดงอะเท่ากันน้อยเด้อในเด้อกาเด้อดงอะเท่ากันน้อยเด้อ
สักกันน้อย
ดงอะเท่ากันน้อยเด้อเบียร์นิวเยียเด้อ เอาไปโลดนะท่านผู้ชมแมทขนาด อลังการงานสร้างสวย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  สะอาดสะอาดมากเลยค่ะเป็นพี่น้องกับแม่น้องเพียวนี่แหละ นี่นะคะเบิ่ง เงินเพิ่น แม่เพียวทำมากินกาแฟอมตินอยู่นี่ประจำค่ะ ไม่ได้ไปใส่ราคาแต่ละมื้อนะ ก็เลยมารีวิวบ้านเพิ่นให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ปอทรอกออุ่งยวกเอาเพื่อว่าเต้นเป็นทรอ และขนาด พี่น้องเอ้ยลุนทรอเลยตัวจนอุ่งยวก มอไซค์กับบาคันไปคันไปจะเข้าอีนิ้ว
อะไรที่จอดเดียวพึ่ง อันนั้นที่จอดเรียบอะไรกัน เรื่องกี่ละ
เบิ่งค่ะ
อันนี้ผู้จอดเลย
นี่นะคะมอไซค์น้องนิวเยียค่ะ กลัวคนแม่กัน
อันจะพูด โอ้โหแป๊บ
นี่นะคะ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ จบไปไหนเถอะ ไปจบไปที่ไหนนะรุ่นไปไหน ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ มาชมในบ้านนี้รีวิวบ้านแม่นิวเยียนะคะ ขอจบคลิปสั้นค่ะ ฝากกดติดตามในช่องแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
เพรียว ชาแนลด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยผิดถูกยังไงจะว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ